ราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด หลังสงคราม หงสาวดีเข้าสู่ยุคทอง ยาวนานกว่าหนึ่งศตวรรษ กลายเป็นอาณาจักรที่มั่งคั่งและทรงอิทธิพลที่สุดในบรรดาอาณาจักรหลังยุคพุกาม เมืองหลวงย้ายมาที่หงสาวดี และเติบโตจากการเป็นศูนย์กลางการค้าทางทะเลที่สำคัญ พ่อค้ามอญค้าขายกับนานาชาติ ทำให้ราชอาณาจักรเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ยุคนี้มีผู้นำที่ยิ่งใหญ่ เช่น พระนางเซงสอบู และพระเจ้าธรรมเจดีย์ที่ทรงปฏิรูปศาสนาอย่างโดดเด่น หงสาวดีจึงกลายเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาเถรวาทที่แข็งแกร่ง และสร้างความสัมพันธ์กับศรีลังกา เพื่อฟื้นฟูพระธรรมวินัย ซึ่งการปฏิรูปนี้ได้ส่งอิทธิพลไปทั่วภูมิภาค ความรุ่งเรืองต้องจบลงอย่างฉับพลัน เมื่ออาณาจักรถูกคุกคามจากราชวงศ์ตองอูที่ก่อตั้งใหม่ ภายใต้การนำของพระเจ้าตะเบงชเวตีและบุเรงนอง ในที่สุดตองอูสามารถเข้ายึดเมืองหงสาวดีได้สำเร็จในปีพุทธศักราช สองพันแปดสิบสอง เป็นการสิ้นสุดอำนาจของอาณาจักรมอญหงสาวดีในฐานะรัฐเอกราช แม้จะมีการฟื้นฟูช่วงสั้นๆในเวลาต่อมา แต่มรดกทางวัฒนธรรมและความรุ่งเรืองของยุคทองยังคงเป็นที่จดจำของชาวมอญสืบไป อย่างไรก็ตามในช่วงหลังราชวงศ์ตองอูอ่อนแอลง ชาวมอญได้ก่อกบฏและฟื้นฟูอาณาจักรหงสาวดีใหม่ขึ้นมาได้อีกครั้งในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบสาม ถึง สองพันสามร้อย ก่อนที่ราชวงศ์ก้นบองภายใต้การนำของพระเจ้าอรองพญาจะเข้ายึดเมืองหงสาวดีและปราบปรามชาวมอญอย่างรุนแรงในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อย เป็นอันสิ้นสุดเอกราชของชนชาติมอญในเมียนมาตอนล่างอย่างถาวร